อุ้ยหอมจังเลย เสียงแมลงเต็มไปหมดเลยดู แมงผึ้งแมงผู้อ่ะ เต็มเลยพวก นี่มันมาหาตอนที่ว่าไอ้มาหากินเกสรตอนอากาศดีๆนี่เนาะดูว่า บินเสียงบินดูโอ้ยดอกไม้เขาปลูกปั๊บดินจากประเทศเยอรมันเวลา พื้นที่วางเขาจะ แบ่งวางไว้ปีหนึ่งแล้วปีหนึ่งก็จะทำเกษตรเขาเนาะ อีกปีนี่เขาก็จะปรับดินด้วย ต้นไม้ปรับดินที่แห้งๆนะต้นมัสตาร์ดนั่นน่ะนะตายแล้วเนาะ มัสตาร์ดก็ต้นแบบนี้ มีหลายแบบจะถือปลูกตัดปรับดินเนาะ โอ้ดูดูดูอร่อยอย่าเลยโอ้ โอ้เต็มขายังไหนดูหน่อย <laughs> หนูแมงผึ้ง เอาเราก็มาไกลแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ อืม ทำไมเขาปลูกไว้แต่ริมทางคาโนล่าเนี่ย ทางนี่ไป เมืองเอเซนเนาะ อันนู้นเฟเบิร์ด อันนี้ไฮลิเกนเฮาส์ เรียกอันนี้กันไหนเรียกตรงนี้เนาะ โอ้ตอนนั้นไม่ได้มาตอนที่มันตอนที่มันเป็นดอกแบบมันคงจะสวยเนาะถนนดอกไม้เนาะถนนคาโนล่าเนาะ มาจนว่าดอกร่วงหมดแล้วเว้ย เม็ดกำลังแห้ง กำลังเหลือง ฮัลโหล ฮัลโหล เขาใส่นาให้ไม่ให้แมงตอมตาเนาะอย่างดีเลยเนาะ ใส่หน้ากากให้ ใส่หน้ากากให้ไม่ให้แมงตอม โอ้โหดูอ้วนดูกล้ามดู กล้ามใหญ่มากเลย <laughs> ตัวสีตัวสีดำนั่นก็สวยด้วย อาบน้ำ อาบน้ำแปรงขนเด่นเด่น เห็นไหมว่าลูกก็คนละสีเห็นไหม
Wie die anderen Nachbarn sagt, die Glucken werden alle sterben.
Ach, Blödsinn, die suchen selber Futter.
Mama, Mama verletzt, können die Kinder kummer.
Dummes Zeug.
Aber wenn ohne Mama, die werden leben, solange klein sind.
Nein, die brauchen ja Wärme. Das, dafür brauchen die Mama oder Papa.
Wie mag sie denn Wärme? Wie Männchen?
Ja, die gehen drunter unter die Flügel.
Ach so, die braucht so Wärme von denen.
Ja, genau.
Ah, guck mal, Natur ist schon so. ไม่ไม่เผาใครแวมแม่แม่ Nur abnarben.
Genau. Die sagen, hör auf, lass mich in Ruhe, keine Wärme.
Oh, oh.
หอมหอมแต่ว่าเสียดายเนาะ ไอ้ลูกเห็บตกมันพังเนาะ ดอกมันพังใบมันพังเนาะ ดูว่าฟังนี่ดูเชอรี่รนลนเนาะ ดอกโบตัน ดอกโบตันรอดเนาะ ปกติโบตันนี่จะถ้าโดนฝน มากๆจะหักเนาะ อันนี้รอด <laughs> บ้านฉันก็รอดแต่ยังไม่บานบ้านเขาบานแล้วเนาะ แล้วเขาก็ปลูกพริกเหมือนกัน โดนลูกเห็บตกใส่หักเลยเนาะ ดอกต้นไอ้นั่นเขาก็หักหมดเลยไอ้ เขาเรียกอะไรลูกไอ้ เออเคอเรนเนาะ ลูกเคอเรนเขาก็หัก โอ้ย ลูกแอปเปิลใบร่วงดู <laughs> ใบขาด สวยเนาะถนนเส้นนี้เนาะ โอ้ยเขาทำรั้วใหม่กันเยอะเลยสงสัยเจ้าของใหม่มาอยู่เนาะ เจ้าของใหม่มาเยอะได้นี่เนาะ เนี่ย สวนนี่สงสัยเจ้าของจะเสียแล้วแหละฉันเห็นเด็กน้อยมาอยู่ไอ เออมีครอบครัวมีเบบี้มาอยู่เนาะ หรือว่าไอ้ลูกไอ้ ลูกฟิกเขานู่นน่ะลูก ต้นแก่แล้วเนาะ มีสองสามลูกหนึ่งปีน โอ้หอม หอมบ้านใครย่างไม่รู้เขามาย่างในสวนกันเนาะคนไม่มีคนไม่มีไอ้ ไม่มีสวนหลังบ้านนะเนาะเขาอยู่อพาร์ตเมนต์กันเขาก็มาย่างกันนี่เนาะ ว่า โอ้ยหลายหลายเขาเรียกพวงพวงไข่มุก มันหอมมากเลยมันมันกินแทนผักมะรุม นี่ ยอดมันนี่ก็กินได้กินแทนผักมะรุมนี่ ดอกหอมหอมเอาไปชุบแป้งทอดเนาะเอาไปทำชาทำน้ำดื่มโอ้โห อันนี้กุหลาบอันนี้กุหลาบ <laughs> ไม่ใช่ พวงไข่มุก ชื่อก็เพราะเพราะฮูลนเดอร์ โฮลุนเดอร์